มาช้าแต่มานะ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ MinorChange นะครับ หรือว่า Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นั่นเอง คือต่างประเทศอ่ะเขาปรับโฉมกันไปหลายปีแล้วนะ แต่ในประเทศไทยเนี่ยเรายังคงเห็นในหน้าตารูปลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ครับ แต่ในวันนี้วันที่ Mazda เนี่ยไม่ได้มี product ใหม่ๆออกมากระตุ้นตลาดนะครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดก็คือเมื่อปีที่แล้วนะครับ กับ Mazda สอง MinorChange ที่ลากขายแพลตฟอร์มเครื่องยนต์เนี้ยมาแล้ว เก้า ปีนะครับ MinorChange รอบแรกเนี่ย ห้า ปี MinorChange รอบที่สองเนี่ย สี่ ปี รวมแล้ว เก้า ปีครับ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ มาแล้วครับ MinorChange หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Mazda นะครับได้มีการส่งความเคลื่อนไหวมายังสื่อมวลชนสาย automotive เนี่ยครับถึงข่าวคราวของ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในประเทศไทย วันนี้ครับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า หลายฝ่ายคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการปรับฐานราคาของตัวรถใหม่ เพื่อสู้ศึกในกลุ่ม ซี เอส ยู วี ให้ได้มากขึ้นครับ ในขณะที่กลุ่มเครื่องยนต์ขุมกำลังของเขาเนี่ยก็ยังไม่มีไฮบริดนะครับ แน่นอนพอไม่มีไฮบริดในยุคนี้หลายๆคนก็ปัดลงมาเป็นตัวรองแล้ว แต่ลองดูกันก่อนว่าในการปรับ MinorChange ครั้งนี้ครับ จะมีการปรับโฉมอะไร จะมีการเติมออปชั่นอะไร แคมเปญราคาโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ที่จะมาสู้ศึกในช่วงปลายปีกับงาน Motor Expo นี้ ทาง Mazda ประเทศไทยได้เตรียมอะไรเอาไว้บ้างครับ แน่นอนครับ การ MinorChange ในครั้งนี้คุณก็จะได้หน้าตาภาพลักษณ์ที่ดูสดใหม่ขึ้นนะครับ แต่เราเห็นในเมืองนอกมาหลายปีแล้ว คราวนี้ครับจะมาให้คุณเป็นเจ้าของในประเทศไทยได้แล้วอย่างเป็นทางการนะครับ หน้าตาก็จะลักษณะคล้ายกับ บี ที ห้าสิบ MinorChange ที่เราได้เห็นไปก่อนหน้านี้นะครับ จริงๆต้องบอกว่า บี ที ห้าสิบ อ่ะเขาปรับดีไซน์หน้าตานะครับตาม ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวนี้นะ แต่ในไทยของเราเนี่ยก็ยังไม่มาทั้งสองตัวนะครับ ตอนนี้ที่ใกล้ที่สุดก็คือ ซี เอ็กซ์ ห้า ที่จะมีการ MinorChange ในช่วงปลายปีนี้นะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ก่อนที่จะเข้างาน Motor Expo ช่วงปลายปลายพฤศจิกายนนี้นะครับ ต่อเนื่องไปจนถึงปลายปีนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่ายรถเนี่ยต้องปล่อยของ ปล่อยแคมเปญ ปล่อยโปรโมชั่นออกมากันนะครับ ทำยอดช่วงปลายปีโค้งสุดท้ายของแต่ละรุ่นแต่ละคันกันโดย Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ยังคงใช้ขุมกำลัง สองจุดศูนย์ ลิตร Skyactiv G เนี่ยอย่างแน่นอนหลายคนบอกว่าขุมกำลังนี้อืดใช่ไหมก็ต้องมารอดูกันครับ สาม ขุมกำลังที่มีให้เลือก สองจุดศูนย์ เบนซิน Skyactiv G สองจุดสอง Skyactiv D นะครับ ตัวดีเซลตอนนี้ก็แก้ปัญหานะครับ สร้างความสบายใจให้กับลูกค้าได้มากขึ้นไหมเนี่ย ใครที่ใช้อยู่ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งกินน้ำมันโคตรๆแต่แรงมาก สองจุดห้า Skyactiv Turbo นะครับโดยรุ่นเบนซิน Skyactiv G สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยก็จะมีพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า ถังน้ำมันใหญ่ ห้าสิบหก ลิตรครับ ทางด้านของรุ่นดีเซลนะครับ สองจุดสอง Skyactiv D เนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนนิยมกัน ต้องบอกว่าคู่แข่งนะครับเขามีแต่เบนซินนะ เมื่อก่อนมี Mazda เนี่ยที่มีทั้งเบนซิน ทั้งดีเซล ตอนนี้คู่แข่งเนี่ยเขาก็พัฒนาไปอีก generation หนึ่งแล้วมีไฮบริดในหลากหลายรุ่นในหลากหลายราคาให้เลือกกันตั้งแต่ segment ตัว บี เอส ยู วี ซี เอส ยู วี ก็มีไฮบริด แต่ Mazda น่าจะยังคงมีทั้งเบนซินและดีเซลเหมือนเดิม ไฮบริดเนี่ยร้องเพลงรอกันไปก่อนนะครับ ดีเซล สองจุดสอง Sky Active D ครับ เทอร์โบ สอง stage หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดครับ มีทั้งขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบเรียลไทม์นะครับ ถังน้ำมัน ห้าสิบแปด ลิตร และอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนชื่นชอบกัน ทรงกำลังแต่ว่ากินน้ำมันเอาเรื่องครับ เบนซิน สองจุดห้า Sky Active Turbo ครับ เครื่องยนต์ Direct Injection Dual เอส วี ที สองจุดห้า ลิตร พ่วงเทอร์โบ สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรครับ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด Sky Active Drive ขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ iActive All Wheel Drive Real Time ครับ นี่คือ สาม ขุมกำลังเครื่องยนต์ที่มีอยู่ใน Mazda CX-5 หรือว่า Mazda CX-5 ในประเทศไทยของเรา และคิดว่าการ Minor Change ครั้งนี้นะครับ สาม ขุมกำลังเครื่องยนต์นี้น่าจะยังคงไปกันต่อ ก็ตอบโจทย์นะสำหรับใครที่อยากได้ ซี เอส ยู วี Diesel เนี่ย ก็จะมีใน Mazda CX-5 นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย Honda เขาก็มีเนาะ เครื่องยนต์เบนซิน เครื่องยนต์ดีเซล แต่ตอนนี้เครื่องยนต์ดีเซลหายไปแล้วครับ แล้วก็ปรับทั้ง line-up ของ CR-V เนี่ยให้เป็นไฮบริดทั้งหมดเลย มีเพียงรุ่นเทอร์โบเนี่ยไม่กี่รุ่นย่อยแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้รับความนิยมมากเท่าที่ควรด้วยนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยหันมาหาไฮบริดกันหมด เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ เรื่องของอัตราเร่งความสบายใจของไฮบริดยุคนี้เนี่ยหลายคนก็ให้ความเชื่อมั่นกับเทคโนโลยีไฮบริดของค่ายญี่ปุ่นหลายๆค่ายมากขึ้น ในขณะที่ทาง Mazda เอาไปก่อนเบนซิน สอง ลิตร เบนซิน สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบ และ สองจุดสอง Skyactiv Diesel ครับ การปรับดีไซน์ภายนอกในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าดูโดดเด่น สปอร์ต ภูมิฐานหรูหรามากยิ่งขึ้นนะ แต่จะยังได้ใจแฟนคลับชาวไทยอยู่หรือเปล่าเนี่ย Mazda CX-5 เนี่ยอาจจะต้องปาดเหงื่อสักนิดนึงครับ หวังว่าการปรับราคาของเขาเนี่ยจะเจาะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เป็นราคาที่เร้าใจนะครับ แต่อย่างหนึ่งสิ่งที่จะทำให้ Mazda CX-5 มีราคาที่เร้าใจได้ยากเนี่ยคือเรื่องของความเนียบของงาน Mazda เนี่ยครับไม่ว่าจะรุ่นไหนเนี่ยตั้งแต่ตัว Mazda สอง เลยที่เป็น Eco Car ยัน CX-5 ยัน ซี เอ็กซ์ แปด เนี่ยความเนียบของงานคือที่สุด งานหนังงานเบาะนะครับงานดีไซน์วัสดุต่างๆภายในตัวรถเนี่ยเขาไม่มีรถลาวาศอกเลย นี่คือจุดเด่นของ Mazda ที่หลายคนชื่นชอบ และเลือกที่จะใช้ครับ นอกเหนือไปจากขุมกำลังที่จะเป็นไฮบริดประหยัดน้ำมัน บางคนบอกว่า Mazda เนี่ยขับดีมั่นใจช่วงล่างพวงมาลัย แม้จะไม่มีไฮบริดก็ตาม แต่ว่าความหรูหราความภูมิฐานเนี่ยมันเทียบได้กับรถยนต์ยุโรปเลยอ่ะนานาจิตตังนะครับ จุดนี้แล้วแต่คนชื่นชอบแล้วกัน คาดการณ์ว่านะครับภายในเนี่ยยังคงเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ มีกล้องรอบคันมาให้เหมือนเดิม ก็ต้องมาดูว่าการพัฒนาอัปเกรดกล้องรอบคันของ Mazda CX-5 เนี่ยจะชัดขึ้นกว่าในตัวปัจจุบันหรือเปล่า เพราะตัวปัจจุบันเนี่ยมีกล้องรอบคันให้ก็จริง แต่ว่าไม่ชัดเลย แล้วก็จอกลางของเขาครับจะมีขนาดที่เล็กมากๆ เครื่องเสียง Bose เนี่ยก็ต้องบอกว่าในรุ่นปัจจุบันยังไม่มีใครที่สู้ในเรื่องของคุณภาพเสียงได้นะครับ แม้หลายๆรุ่นเขาจะใส่ เจ บี แอล ใส่อะไรเข้ามา แต่เครื่องเสียง Bose ใน Mazda CX-5 นี่คือยืนหนึ่งจริงๆครับ ไม่มีใครเอาเขาลงเลย เร็วๆนี้นะครับน่าจะมีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า MinorChange ในประเทศไทยออกมานะครับ หลังจากที่ปล่อยกระแสปล่อยข่าวลือออกมาจากทาง Mazda ประเทศไทยเองเลย รุ้นกันครับ ราคาจำหน่าย รุ่นย่อยต่างๆ จะเร้าใจแค่ไหน เพราะวันนี้ฝั่ง พี พี วี หรือว่ารถ เอส ยู วี Body on Frame เครื่องยนต์ดีเซลพื้นฐานกระบะเนี่ย มีการปรับขยับในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยลงมาอยู่ที่ล้านสองแล้วเท่านั้นนะ เอส ยู วี ดีเซลพื้นฐานกระบะเริ่มต้นแค่ล้านสอง ซี เอ็กซ์ ห้า น่าต้องทำการบ้านกันหนักเลยทีเดียวครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์นะครับ ชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์บอกกันได้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ